สวัสดีครับทุกคนแฟนจอมานะครับ วันนี้มาทำ list deck นะครับโนวาแกปเปอร์นะครับ สายสัตว์เทวะนั่นเองที่เติม เฮทิกบัสเตอร์ที่เป็น My Turn เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ คนขอกันมานานมากๆ แต่ผมเพิ่งว่างทำก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ที่เล่นผิดในคลิปคราวก่อนก็ขอโทษด้วยเช่นกันนะครับผม อ่านะ <laughs> มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มในตัวเริ่มนะครับ ต้องเป็นสัตว์เทวะ White Tiger อยู่แล้วนะครับ เหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวเราไปบอกกันนะครับ ใส่ไปหนึ่งใบ trigger นะครับ ผมใส่เป็น Critical Trigger หกใบนะครับ Critical Trigger หกใบ Draw Trigger หกใบเช่นกันนะฮะ แล้วก็ Heal Trigger สี่ใบนะครับ Trigger ประมาณนี้คีหก draw หก Heal สี่นะครับ เอ่อ ว่าไงดี Draw Trigger ผมรู้สึกว่ามันต้องใส่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่า deck มีตัวที่ต้องทิ้งมือไง มันก็เลยแบบต้องมีมือไว้ทิ้งเยอะๆนะครับ แล้วก็ deck นี้มันมือมือแตกค่อนข้างจะง่ายนะครับ เลยใส่เป็น draw หกคีหกดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ front เพราะว่ามันต้องสูตร deck นี้ก็คือการเอา van เปิดเปิดนะครับ และอาจจะเจอต้องเจอ deck retire หรือเรา intercept ไปทำให้ไม่เหลือ rear guard ในแถวหน้านะครับ สมมติเช็คได้ front ตั้งแต่เรา ride เป็นเฮทิบัสเตอร์หรือ ride ทับเป็นเฮทิบัสเตอร์นะครับ แล้วได้ front มาก็ไม่คุ้มนะฮะ เลยใส่เป็นคีดีกว่ากดดันกว่าด้วยนะครับ ถ้าถ้าเขาปล่อยนอกจากจะได้ damage แล้วก็ อืม นั่นแหละ ก็ได้ damage อ่ะ เออ ได้สอง damage นะครับผมทำให้ dam ชิดได้ง่ายๆมากๆนะครับผม แต่ก็เสียก็คือแถวพวก rear guard แถวหน้าจะไม่มีพลังเลยนะครับ นั่นเป็นข้อเสียแต่ข้อดีก็คือมันกดดันในการดัน dam มากๆ เพราะเขารู้ว่าเฮ้ย deck มีคีนะเว้ยถ้าเขาสี่ dam เขาก็ไม่กล้าปล่อยแล้ว แล้วทำให้เฮทิกบัสเตอร์ลุกได้ด้วยนะครับผม ก็ดีมากๆเลยเป็นคีคีนี่แหละดีแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ front แม้แต่ใบเดียวก็ไม่แนะนำให้ใส่นะครับ เป็นคีหก draw หก heal สี่นะครับ จะปรับเป็นคีแปด draw สี่ heal สี่ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันสมดุลกว่านะฮะเดี๋ยวนะโนว่าเอาสมดุลเหรอ ผมก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะ ต่อมาเกตหนึ่งนะครับ เริ่มด้วยนะครับสัตเทวะ Scarlet Bird นะครับ ตัวนี้ต้องใส่สี่ใบอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้เมื่อลงใน main phase ของคุณนะครับ soul blast หนึ่ง stand unit ทั้งหมดของคุณ ถ้า stand สองใบหรือมากกว่า และใน soul คุณมีสัตเทวะ White Tiger นะครับผมมี White Tiger ใบนี้นะครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ก็ดีมากเลยใส่ไปสี่ใบเลยนะครับ แล้วก็สามารถ stand เฮทิกบัสเตอร์ที่ตีฮิตไปแล้วได้ด้วยเช่นกันนะครับผมโคตรเจ๋งนะใส่ไปสี่ใบแน่นอน ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่สี่ใบเหมือนกัน Shadow Mechanic นะครับทีนี้ skill เมื่อลงสนามนะครับ ถ้าจำนวนการ์ดในมือและ rear guard รวมกันเป็นสี่ใบ หรือต่ำกว่านะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบนะแต่ skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อีก skill ไว้ช่องในการกัน เมื่อคุณทำการ counter blast นะครับผม retire อยู่นี้แล้วก็ counter charge นะครับ เจ๋งมันสำคัญสำหรับโนว่าแล้วแหละ เพราะ deck นี้มันกิน dam มากๆนะครับ ต้องใส่ตัวไง dam อยู่แล้วนะครับ ใส่ไปสี่ใบเลย เกรดหนึ่งใบต่อมานะครับ ผู้ประกาศ ลองเล่นเต้นรำเช้านะครับ ใส่ไปสองใบเต้นเดินดีกว่า skill นะครับ เกิดช่อง rear guard rest unit นี้นะครับ คุณและคู่แข่งแสดงการ์ดหนึ่งใบสุดของการ์ด ถ้าเกรดนั้น ต่างกัน fighter ที่ได้เกรดสูงกว่า จั่วการ์ดก็คือจั่วจั่วใบที่หยิบได้แหละนะฮะถ้า fighter หยิบได้เกรดต่ำกว่าเอาการ์ด soul charge ก็คือเอาการ์ดใบนั้นเข้า soul นะฮะ ถ้าเกรดเท่ากันก็เอาขึ้นมือนะฮะทั้งคู่นั่นเองนะครับ ที่ใส่ตรงนี้เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่ามือมันแตกง่ายนะครับ และ deck นี้ผมใส่เกรดสามไปเยอะด้วยอ่าบอกไปแล้วนะฮะ ก็เลย ใส่เช้าไปนะครับผมเพราะค่อนข้าง ต้องการมือไว้เยอะนะครับ แล้วก็ มันมีโอกาสที่ rest แล้วคู่แข่งเปิดได้ trigger ด้วยนะครับทำให้ เราจะฮิตได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วแต่ดูว่าจริงๆมันแล้วแต่เดือนหรอกมันไม่ใช่หลักเกณฑ์อะไรหรอกนะใส่ไปสองใบนะฮะ ใบต่อมานะครับ อันนี้ก็ใส่สองใบเหมือนกัน อันโดดัมสกี้อดัมสกี้อะไรเนี่ย skill เกิดช่อง rear guard นะครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง stand rear guard เองของคุณหนึ่งใบทำการโจมตีไปกับคู่แข่ง เมื่อจบการต่อสู้ถ้าตอนโจมตีมันไม่ hit stand unit นั้นนั่นเองนะครับผม ก็นั่นแหละ deck เราหาเรื่องมากินบาสได้เล่นเหมือนกันแหละ ถามจริงว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะ เพราะว่าผมใส่เกรดสองตัวที่มันน่าจะ combo กันไว้ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกตอนเกรดสองแล้วกันนะฮะ แต่นี่ก็คือตัวนี้ใส่ไปสองใบนะ เกรดหนึ่งก็สิบสองใบนะครับผมถ้วนๆใบต่อมานะครับเป็นเกรดสองแล้ว สัตว์เทวะ Typhoon Bird ใส่ไปสี่ใบ ตัวนี้เป็น My Turn นะครับ ต้องซื้อ พร้อม พร้อมเฮทิกบัสเตอร์แหละ skill van rear turn ละครั้งนะครับ ถ้าแวนการ์ดคุณมีชื่อสัตว์เทวะในชื่อการ์ดนะครับผม ถ้าตัวนี้หยิบมันก็กดได้นะครับ counter blast หนึ่งดูการ์ดห้าใบสุดของกองการ์ด ขอสัตว์เทวะที่มีชื่อการ์ดและเกรด ที่ไม่ใช่เกรดสองนะครับ จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบของช่อง rear guard ในสภาพ rest นะครับผม มัน combo ได้ตัวนี้รู้สึกเจ๋งมาก เพราะมันสามารถ call เจ้าตัว Scarlet Bird ได้นะครับ สามารถ call ตัวนี้ได้นะครับผมนะก็ call มาปุ๊บก็ stand ทั้ง Scarlet Bird กับ rear guard ตัวที่เหลือได้นะครับผม เป็นตัวที่ น่าใส่มากๆนะครับเลยใส่ไปสี่ใบเลย ใบต่อมานะครับเจโนไซแจ็คใส่ไปสี่ใบเลย skill นะครับ van rear ใน turn เราอยู่นี้ได้รับ หมื่นนะ สุดตัวบุกสุดโหดอยู่แล้ว อี skill เสียช่อง rear guard ถ้าอยู่นี้ เมื่อ stand phase ตัวนี้จะไม่ stand นะครับ ถ้ามัน rest อยู่เนาะโอเค อี skill turn ละครั้งนะครับ rest rear guard เราสองใบเพื่อ stand การ์ดใบนี้นะครับ ตัวนี้ combo ได้หลายทางมากๆนะครับ สมมติ rest อยู่ก็เมื่อสมมติ turn ต่อไปถ้าตัวนี้ rest อยู่แล้วก็กดใช้ตัวนี้เพื่อลุกเจโนไซแจ็คก่อนแล้วไปตีได้นะครับ hit ไม่ hit ค่อยว่ากันนะครับ หรือถ้ามัน rest อยู่ก็ไม่ต้องใช้ก็สามารถใช้ skill เพื่อ rest rear guard สองใบ สมมติ rear guard rest อยู่ใบเดียวอะไรอย่างงี้นะ แค่มันใบเดียวอะก็ rest rear guard สองใบเพื่อ stand ใบนี้ แล้วค่อยลง Scarlet Bird เพื่อ stand rear guard สองใบแล้วได้จั่วการ์ดอ่าประมาณนี้นะครับ combo มันเยอะนะครับผม และมันตีแรงด้วยนะครับเหมาะมากๆเลยใส่ไปสี่ใบเลย ใบต่อมานะครับ House Type Breaker ใส่ไปสามใบ เอาจริงนะ นี่ deck สัตว์เทวะจริงไหมใส่สัตว์เทวะน้อยมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ ได้ใช้สักทีนะครับ ทุบกระเบื้อง ผมเรียกมันทุบกระเบื้องนะครับ skill เมื่อมันถูกทิ้งจากมือใน turn เรานะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งเอามา combo กับ Heretic Buster แหละ เพราะบอกว่าผมก็บอกอยู่ว่ามือมันน้อยนะครับ เออต้องใส่ตัวเติมมือไปเยอะนะครับ แล้วก็หัดหาเรื่องผ่านบาสเล่นนะครับ ใส่ไปเลยสามใบนะครับ ก็เกรดสองก็ประมาณนี้สิบเอ็ดใบถ้วนๆนะครับผม ต่อมาเป็นเกรดสามแล้ว โอ้โห ใส่ไปสิบใบเลยนะครับ เริ่มด้วย Heretic Buster ใส่ไปสี่ใบ ตัวนี้ skill กับช่อง แวนการ์ด เมื่อลงสนามหรือถูก ride ทับทิ้งมือสองนะครับ stand unit ของคุณ ที่มีชื่อใส่ไว้ในชื่อการ์ดนะครับผมทำการโจมตีใส่แวนการ์ดถ้าไม่ hit stand ถ้า hit ก็ได้ลบหนึ่งนะครับ อีก skill เมื่อ unit ที่ชื่อสัตว์เทวะหุ่นตีสามารถกด counter blast เพื่อบวกให้ unit นั้น ห้าพัน ได้นะครับผม แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆอ่าก็สามารถให้ van เนี่ยตีแวนการ์ดคู่แข่งได้ หรือจะเอา rear ตีแวนการ์ดคู่แข่งก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นแวนการ์ดตีแวนการ์ดมากกว่านะครับผม อ่า ก็สามารถถ้าถ้ามัน ride ทับตัวเองก็สามารถทิ้งมือสี่ใบเพื่อตีได้สองครั้งเลยนะครับผม นั่นแหละ ก็สามารถทิ้งมือสี่ใบเพื่อตีแวนการ์ดได้สองทีนะครับ แต่ถ้าทีแรกเอ่อฮิตเนี่ยก็จะไม่ตีต่อแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะใส่ไปสี่ใบเลย ใบต่อมานะครับ สัตว์เทวะขั้นสุดยอด Illuminum Dragon ตัวนี้ก็ใส่สี่ใบเช่นกัน skill เกยช่องแวนการ์ด turn ละครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตีไม่ hit สามารถกด counter blast เพื่อ stand unit นั้นได้และ unit นั้นได้รับ power หนึ่งหมื่น และทำการโจมตีใส่แวนการ์ดคู่แข่งด้วย unit unit นั้นนั่นเอง อีก skill แวนการ์ด rear guard เมื่อ unit อื่นของคุณโจมตี hit unit ได้รับได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่ตรงนี้ผมเล่นผิดบ่อยมาก ผมนึกว่ามันฮิตมันก็บวก หมื่นห้าพัน ขอโทษด้วยนะฮะ ก็ใส่ไปสี่ใบเลย ก็ break ride ทับ Heretic Buster ก็ได้นะ หรือ ride ตัวนี้ตัวแรกก็ได้ ก็เล่นก็ตัวนี้สารพัดประโยชน์มากนะฮะ เป็นสาม rare ที่โคตรเก่งนะใส่ไปสี่ใบ ตัวสุดท้ายเกรดสามใบสุดท้ายแล้วกับสัตว์เทวะเอเซอร์ดากอนใส่ไปสองใบ skill เกยช่องแวนการ์ดเมื่อลงสนามสามารถกดหนึ่ง counter blast จั่วการ์ดหนึ่งใบ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบในช่อง rear guard ได้ทำการโจมตีใส่แวนการ์ดคู่แข่งถ้าการโจมตีนั้นไม่ hit stand unit นั้น อีก skill เมื่อ unit โจมตี counter blast หนึ่ง stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ ที่ใส่ตัวนี้มาเพราะว่ามันเล่นได้มันหลากหลายมากตัวนี้ ได้จั่วการ์ดด้วยแล้วก็เป็นตัว ให้ ride ทับเฮทิกบัตเตอร์ก็ได้ หรือมันตี ride มันตัวแรกก็ได้ มันเล่นได้หลายทาง แต่ใส่สองใบพอ เพราะว่า ตัวอิลูมินัมได้ใช้ประโยชน์มากกว่า แล้วก็ที่ใส่เกียร์สามเยอะเพราะทำให้ เช้าเนี่ยสามารถเปิดได้โอกาสเปิดได้เกียร์สามเนี่ยเยอะนะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะในการเปิดเช้ามากนั่นเอง ใส่ไปสองใบก็เกียร์สามทั้งหมดรวมเป็นสิบใบนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่ Quick Shield แล้วก็ Accel Accel ก็แน่นอนว่าต้องเป็น Accel ทู แน่นอน ใครอยากเล่น Accel หนึ่งก็แล้วแต่นะกัน <laughs> แต่เป็น Accel ทู ดีกว่า ประมาณนี้นะกันสำหรับ Deck Heretic Buster นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแอนจมาด้วยนะครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นพรีเมียมของเกียร์แหละนะ ที่ทุกคนรอมานาน เพิ่งมีโอกาสได้ทำก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย